สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านณราธรสุวินทวงศ์ ยี่สิบสาม นะคะ เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น เนื้อที่ สิบหก ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ อย่างนี้นะคะ หน้าบ้านจอดรถได้ หนึ่ง คันค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันไปเลยค่ะ มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย กล้องวงจรปิด สนามเด็กเล่นนะคะ เข้ามาในบ้านก็จะตกแต่ง built-in ให้สวยงามเลยค่ะ เฟอร์นิเจอร์เราก็แถมให้ฟรีไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟา โต๊ะกินข้าว โต๊ะทีวีค่ะ ในส่วนของห้องครัวนะคะ เคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจานเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ในห้องน้ำเราก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ค่ะ ในส่วนของพื้นกระเบื้องเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เป็นกระเบื้องแกรนิโตอย่างดีค่ะ ในส่วนของชั้นบนนะคะ ชั้นสองนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนทั้งสามห้องเลยค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะ สุขภัณฑ์เราก็เปลี่ยนให้ใหม่เช่นเดียวกันค่ะ หลังนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทนะคะ ถ้าใครสนใจทักแชทหรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ทางเรายินดีให้คำปรึกษาค่ะ